ความเมตตาปราณีชื่นชมยินดีอย่างเข้าใจ อันนี้เป็นสิ่งที่นำความสุขให้แก่ชีวิต เป็นภาวธรรม สภาวธรรม ที่ใครมีแล้วก็ให้ความสุขแก่ชีวิต คือชีวิตเขาผู้นั้น จะมีแต่ความสุขสงบร่มเย็น ความรักในมีความปรารถนาดีเป็นที่ตั้ง เป็นสิ่งที่ดีกว่าชังกัน ปรารถนาดีต่อกัน ทำให้จิตใจผ่องใสไม่ขุ่นมัว เมตตาคือความรัก ต่อไปถึงความกรุณาปราณีช่วยเหลือกัน แบ่งปันน้ำใจ แล้วก็แบ่งปันทรัพย์สินเท่าที่แบ่งกันได้ พร้อมกับความชื่นชมยินดีเมื่อเห็นว่าสิ่งที่ผู้ได้ทำให้ผู้ได้รับการแบ่งปันนั้น เกิดมีความสุข สุขกายสบายใจ แล้วก็มีความเข้าใจในสิ่งที่เขาได้รับ เข้าใจในสิ่งที่ตนทำ อย่างนี้เรียกว่าความเมตตาปราณีชื่นชมยินดี แล้วก็มีความเข้าใจ สิ่งที่ว่ามานั้น องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแนะนำ แล้วก็ชื่นชมยินดีสำหรับผู้ที่ทำได้ เราทำได้เราก็มีความสุข และเราก็เป็นการให้ความสุขแก่ผู้อื่น เราอย่าใจแคบเป็นคนใจกว้าง เราเป็นคนมีน้ำใจ นั่นแหละความสุขเกิดขึ้นกับเราแน่นอน สวัสดี